เปล่ากระเพื่อมด้วยลมหายใจอ่อนๆในอากาศหนาวจัดของยามเช้าไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหนและที่สำคัญคือ ไม่มีใครเข้าไปในคอกนี้ได้เลยตลอดทั้งคืน กล้องวงจรปิดชี้ชัด ตั้งแต่สองทุ่มจนถึงรุ่งเช้าไม่มีมนุษย์คนใดปรากฏตัวไม่มีรอยเท้าไม่มีร่องรอยการบุกรุกและควายตัวนี้ ก็ไม่มีประวัติผสมพันธุ์กับควายตัวผู้มานานกว่าแปดเดือน แต่ตอนนี้เด็กคนหนึ่งกำลังนอนอยู่ใต้ตัวมัน ทุกสายตาในหมู่บ้านถูกตรึงไว้ด้วยความเงียบคนเฒ่าคนแก่บางคนเริ่มสวดมนต์บางคนร้องไห้บางคนคุกเข่าลงกราบควายเหมือนเจอปาฏิหาริย์แต่มีเพียงคนเดียวที่ไม่ขยับไม่พูดไม่แม้แต่จะกระพริบตา ชายวัยหกสิบสวมเสื้อกาวสีซีดมือกำแน่นจนเส้นเลือดโป่งพองเขาคือสัตวแพทย์สมชายธนพรผู้ที่เคยเป็นนักวิจัยชื่อดังในกรุงเทพแต่กลับเลือกมาอยู่ในหมู่บ้านเงียบๆแห่งนี้โดยไม่บอกใครว่าทำไม ตอนนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขากลัวที่สุดได้กลับมาอีกครั้ง แววตาของเด็กทารกที่ลืมตาขึ้นมามองเขามันไม่เหมือนทารกทั่วไปม่านตาสีเงินวาววับคล้ายโลหะสะท้อนแสงจันทร์ใบหน้าเรียบเฉยเกินวัยไม่มีเสียงร้องไม่มีความกลัวมีเพียงการจ้องมอง ลึกจนสมชายรู้สึกเหมือนจิตใจของเขากำลังถูกอ่านออก มันไม่ใช่เด็กคนแรกที่เขาเคยเห็นที่เกิดจากควาย และครั้งก่อนนั้นมันจบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง พระเจ้าช่วย เขากระซิบกับตัวเองในลมหายใจสั่นๆมันเกิดขึ้นอีกแล้วแต่คราวนี้มันจะแย่ยิ่งกว่าเดิมเพราะความจริงที่เขาพยายามฝังไว้ตลอดสิบแปดปีที่ผ่านมากำลังจะถูกขุดขึ้นมาใหม่พร้อมกับคำถามที่ทั้งหมู่บ้านและทั้งโลกยังไม่พร้อมจะเผชิญ ให้ฉันเขียนต่อในส่วนถัดไปไหมครับ สมชายธนพรไม่เคยคิดว่าเขาจะกลับมาเหยียบแผ่นดินบ้านเกิดอีกครั้งโดยเฉพาะในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนาล้อมรอบด้วยป่าลึกเขาเคยเป็นนักวิจัยชีววิทยาอันดับต้นๆของประเทศผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุกรรมสัตว์ระดับโลกเคยถูกเสนอชื่อเข้ารับรางวัลนานาชาติจากผลงานดัดแปลงรหัสพันธุกรรมควายเพื่อให้มีภูมิต้านทานโรคระบาดที่คอร่าชีวิตสัตว์เศรษฐกิจจำนวนมากในช่วงทศวรรษก่อนแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็หายไปจากทุกงานวิจัยทุกแวดวงวิชาการโดยไม่มีคำอธิบาย อย่ายุ่งกับสิ่งที่ไม่ควรถูกสร้างขึ้นตั้งแต่แรกนั่นคือคำพูดสุดท้ายของเขากับเพื่อนร่วมทีมก่อนจะปิดโทรศัพท์มือถือและไม่ปรากฏตัวอีกเลย หลายปีต่อมาคนในหมู่บ้านบ้านดอนลึกแห่งนี้เริ่มคุ้นชินกับชายแก่ผู้รักความสงบที่ใช้ชีวิตอยู่เงียบๆในบ้านไม้ท้ายหมู่บ้านตื่นแต่เช้ามืดไปรักษาควายวัวและสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านช่วยทำคลอดสัตว์เป็นร้อยตัว โดยไม่เคยรับเงินสักบาทใครๆก็รักเขาเขาดูใจดีอ่อนน้อมและมีสายตาเมตตาเสมอ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าในบ้านไม้เงียบสงบนั้นมีห้องหนึ่งที่ล็อกแน่นตลอดเวลา ภายในเต็มไปด้วยแฟ้มข้อมูลนับร้อยกล้องวงจรปิดจอมอนิเตอร์เครื่องมือทดลองเก่าๆและกรอบรูปใบหนึ่งที่หันหน้าคว่ำ ภาพเด็กชายอายุประมาณแปดขวบใส่เสื้อสีแดงยืนข้างควายสีดำตาแดง ถ่ายเมื่อสิบแปดปีก่อน ทุกค่ำคืนสมชายจะเปิดแฟ้มเล่มเดิมขึ้นมาอ่านเหมือนเป็นพิธีกรรมเอกสารบันทึกโครงการทดลองลับสุดยอดของเขาเองโปรเจกต์เคชา บี ศูนย์ หนึ่ง อี ซึ่งหมายถึง เค ดับเบิลยู ไอ Human Rebirth ศูนย์หนึ่ง โครงการที่ไม่มีใครรู้ไม่มีรัฐบาลรองรับไม่มีงบวิจัยจากรัฐเป็นการทดลองในเงามืดที่เขาและทีมลับกลุ่มหนึ่งร่วมกันสร้างขึ้นโดยมีเป้าหมายเดียว คืนชีวิตมนุษย์ผ่านสัตว์ การให้ควายเป็นตัวอุ้มท้องของเซลล์มนุษย์ดัดแปลง และให้กำเนิดเด็กที่สามารถมีภูมิต้านทานเหนือมนุษย์เป็นเหมือนผู้รอดชีวิตจากยุคโรคระบาด และสงครามทางพันธุกรรมที่เขาคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่เด็กชายในภาพ ไม่เคยมีโอกาสได้เติบโต โครงการนั้นล้มเหลวเด็กเกิดมาในสภาพสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงเหนือมนุษย์ มีการเรียนรู้รวดเร็ว มีระบบภูมิคุ้มกันที่ต่อต้านเชื้อโรคทุกชนิด และสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้แต่จิตใจของเขา มืดมนเกินกว่าที่สมชายคาดการไว้ เมื่ออายุแปดขวบเขาหายตัวไปพร้อมควายตัวเดียวที่เลี้ยงดูเขามาและหนึ่งสัปดาห์ต่อมา คลังวิจัยลับก็ถูกเผาจนไม่เหลือซาก สมชายฝังความจริงไว้ที่นั่น และไม่เคยพูดถึงเด็กคนนั้นอีกเลย จนกระทั่งเช้านี้ เมื่อควายแม่พันธุ์ที่ไม่เคยได้รับการผสมเทียมไม่เคยถูกฉีดยาอะไรเลยกลับคลอดเด็กทารกเพศชายที่มีตาสีเงินและอุณหภูมิร่างกายต่ำผิดปกติ เขารู้ทันทีว่าเลือดของเคชา บี ศูนย์ หนึ่ง อียังไม่หมดไปจากโลก และเขารู้ว่าถ้าความจริงเรื่องนี้แพร่ออกไปไม่ใช่แค่หมู่บ้านนี้ จะตกอยู่ในอันตราย แต่ทั้งประเทศอาจกำลังจะเผชิญกับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป สมชายต้องตัดสินใจเขาจะเปิดเผยอดีตที่เขาพยายามฝังลึกมาตลอดชีวิต หรือเขาจะปกปิดมันอีกครั้ง แม้จะรู้ว่าครั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้ยอมจำนนง่ายเหมือนครั้งก่อน แต่อะไรบางอย่างในตัวเขารู้ดี เด็กคนนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครควบคุมอีกแล้ว พร้อมให้ฉันเขียนตอนถัดไปไหมครับ เสียงฝนที่ตกกระหน่ำไม่หยุดในคืนนั้นไม่อาจกลบเสียงร้องไห้เบาๆจากในคอกควายท้ายหมู่บ้านได้สมชายวิ่งฝ่าฝนไปพร้อมไฟฉายในมือหัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมามันไม่ใช่เสียงร้องของสัตว์มันคือเสียงของทารกที่ยังไม่ควรจะมีอยู่ตรงนี้ เมื่อเขาเปิดประตูคอกควายเข้าไปภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เขาทรุดลงกับพื้น ควายตัวเมียสายพันธุ์ไทยพื้นบ้านที่เขาเลี้ยงมาหลายปีนอนอยู่ท่ามกลางกองฟางที่เปื้อนเลือดมันมองเขาด้วยแววตาหวาดกลัวและเจ็บปวดแต่ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นคือ เด็กทารกเพศชายที่นอนแนบอกควายตัวนั้นร้องไห้เบาๆในอ้อมกีบของมัน ไม่ใช่แค่การที่ควายให้กำเนิดเด็กมนุษย์ที่ไม่มีใครอธิบายได้แต่นั่นคือเด็กที่มีดวงตาสีเงินเรืองแสง แม้ในความมืดของคืนพายุเส้นเลือดบนร่างเขาเหมือนเรืองแสงจางๆราวกับมีพลังบางอย่างไหลเวียนอยู่ภายใน สมชายพยายามตั้งสติเขาตรวจร่างกายเด็กอย่างเร่งด่วนไม่มีอาการผิดปกติไม่มีบาดแผลและที่สำคัญเขาหายใจด้วยจังหวะคงที่ราวกับเกิดมาตามธรรมชาติแต่นี่มันไม่ใช่ธรรมชาติสมชายรู้ทันทีว่านี่คือการเกิดใหม่ของสิ่งที่เขาเคยพยายามลบล้างไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน เสียงโทรศัพท์เก่าที่เก็บไว้ในลิ้นชักที่ไม่เคยถูกแตะต้องดังขึ้นทันทีที่เขาอุ้มเด็กกลับบ้าน มันเป็นเสียงเรียกจากเบอร์ที่ไม่มีชื่อขึ้นไม่มีหมายเลขเพียงตัวเลข ศูนย์ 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 แสดงบนหน้าจอ เขารับสายช้าๆและเสียงแหบพร่าก็พูดเพียงคำเดียว มันกลับมาแล้ว เสียงตัดขาดในทันทีไม่มีเวลาให้ตั้งคำถาม สมชายรู้ทันทีว่าคนที่โทรมาคืออดีตหัวหน้าทีมวิจัยของเขา ดอกเตอร์ธีระ
เขาคือคนเดียวที่รู้ว่าโครงการ เค เอช อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง เคยมีอยู่จริง แปลว่าพวกเขาจับสัญญาณอะไรบางอย่างได้บางอย่างที่เชื่อมโยงกับเด็กคนนี้ ก่อนสมชายจะได้ทำอะไรเสียงเคาะประตูบ้านก็ดังขึ้นแรงสามครั้ง ไม่ใช่เสียงชาวบ้านไม่ใช่ตอนกลางดึกแบบนี้ เขารีบซ่อนเด็กในห้องเก็บของใต้พื้นและเดินไปเปิดประตู ผู้ชายสองคนในชุดดำไม่แสดงตัวไม่ยิ้มไม่มีคำทักทาย คนหนึ่งพูดทันทีเราได้รับรายงานว่าคุณพบเหตุการณ์ผิดปกติเกี่ยวกับการคลอดสัตว์ สมชายแสร้งทำเป็นงุนงงก็มีควายออกลูกนะครับถ้าจะเป็นลูกสัตว์ตัวอื่นที่ติดมาก่อนซื้อมาไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ชายอีกคนตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นเราเชื่อว่ามีบางอย่างมากกว่านั้นคุณสมชายอดีตนักวิจัยโครงการพันธุกรรมสัตว์แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ใช่ไหม ชื่อและปีนั้นแทงทะลุความเงียบของคืนฝนตกได้อย่างเฉียบขาด สมชายรู้ทันทีว่าพวกเขาไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์พวกเขารู้มากกว่านั้น มากพอที่จะรู้ว่าเขาเคยทำอะไรและยังจับตามองเขามาตลอด แต่เขาก็ยังเลือกโกหก ผมเลิกเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นมานานแล้วครับถ้าคุณจะมาตรวจก็เชิญแต่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเด็กหรือมนุษย์ที่คลอดจากสัตว์แน่นอน ชายสองคนมองหน้ากันและเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก แต่ในขณะที่พวกเขาเดินผ่านสนามหน้าบ้านดวงตาสีเงินคู่นั้นมองลอดจากช่องไม้ใต้พื้นอย่างเงียบงัน ไม่มีเสียงร้องไม่มีความกลัว เพียงแค่สังเกตและจดจำ สมชายปิดประตูแน่นพลางถอนหายใจยาวเขารู้ทันทีว่าการปรากฏตัวของเด็กคนนี้ไม่ใช่แค่การเกิดใหม่ธรรมดาแต่มันคือคำเตือน คำเตือนจากอดีตที่เขาเคยกลบฝังไว้ด้วยไฟและความเสียสละ เขาหยิบแฟ้มโปรเจกต์ เค เอช อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง ออกมาอีกครั้ง ข้างในแฟ้มมีภาพพิมพ์ ดี เอ็น เอ ที่เคยทำการเก็บไว้จากตัวอย่างเลือดของเด็กชายคนแรก และเมื่อเขานำเลือดจากเด็กทารกคนนี้ไปตรวจสอบใต้กล้องจุลทรรศน์ในห้องลับ โครงสร้างพันธุกรรมตรงกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผิดแม้แต่นิดเดียว มันคือเขา เค เอช อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง คำถามเดียวที่วงเวียนอยู่ในหัวสมชายคือ เขากลับมาได้อย่างไร และถ้าเขาไม่ได้กลับมาคนเดียวล่ะ พร้อมให้เขียนตอนต่อไปไหมครับ แม้พายุฝนจะหยุดลงในเช้าวันถัดมาแต่ภายในบ้านไม้ของสมชายกลับปั่นป่วนราวกับเกิดสงครามเงียบเด็กทารกนอนนิ่งในห้องลับใต้พื้นราวกับรู้ว่าสถานที่นี้คือที่พักพิงสุดท้ายเด็กคนนั้นไม่ร้องไม่แสดงความหวาดกลัวเขาเพียงแค่จ้องมองเพดานด้วยดวงตาสีเงินที่ไร้ความรู้สึก สมชายกินข้าวแทบไม่ลงความคิดวงเวียนอยู่กับคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขากลับมาได้ยังไงใครทำให้มันเกิดขึ้นอีกครั้ง เขาหยิบสมุดบันทึกวิจัยเก่าที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นไม้ ในห้องทำงานสิ่งที่เขาเคยเผาทำลายไปทั้งหมดกลับมีฉบับหนึ่งที่เขาแอบเก็บไว้มันคือบันทึกสุดท้ายก่อนเขาจะถอนตัวจากโครงการ ตัวอ่อนรุ่นที่หนึ่งสามารถมีชีวิตอยู่ได้ สี่สิบสาม นาทีก่อนระบบประสาทจะล่มสลายและกลายเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจควบคุมเด็กคนนี้ไม่ใช่แค่มีชีวิตอยู่ได้แต่เขากลับนิ่งเกินไปนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด กลางวันสมชายพยายามดำเนินชีวิตตามปกติเดินไปตลาดขายของตามกิจวัตรเพื่อไม่ให้ชาวบ้านสงสัยแต่เบื้องหลังเขารู้ว่ามีคนติดตามทุกฝีก้าว ชายในชุดดำสองคนเมื่อวานปรากฏตัวอีกครั้งแต่ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้พูดอะไรแค่ยืนมองจากฝั่งถนนราวกับเตือนว่า เรายังอยู่ตรงนี้ สมชายเริ่มวางแผนหลบหนีเขารู้ว่าเวลาเหลือน้อยเขาเตรียมรถกระบะถังน้ำอาหารแห้งและแผนที่สู่ที่หลบภัยเก่าที่เขาเคยใช้เมื่อสิบปีก่อนในป่าเหนือเขตอำเภอแม่เสรียงสถานที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีทางเข้าออกยกเว้นทางเดียวแต่ในคืนก่อนจะหลบหนีเด็กคนนั้นลืมตาขึ้น ดวงตาสีเงินไม่สั่นไหวไม่มีความเป็นเด็กเขาเอื้อมมือไปแตะแขนของสมชายและทันใดนั้นภาพบางอย่างก็ผุดขึ้นในหัวชายชรา ภาพของห้องทดลองใต้ดิน ภาพของศพเด็กในหลอดทดลอง ภาพของตนเองกำลังกดปุ่มทำลายหลักฐานด้วยน้ำตา มันไม่ใช่ความทรงจำของเขาแต่มันเป็นสิ่งที่เด็กคนนั้นส่งให้ดู สมชายผงะหงายไปบนพื้นเหงื่อไหลท่วมตัว นี่มันไม่ใช่แค่การเกิดใหม่เขาจำได้ทุกอย่างเขาพึมพำกับตัวเองเบาๆไม่ได้เกิดใหม่โดยบังเอิญเขาถูกสร้างขึ้นมาอีกครั้งโดยใครบางคนที่ยังมีความลับอยู่เบื้องหลังโครงการนั้นและที่น่ากลัวกว่าคือเด็กคนนั้นมีพลังบางอย่างที่เกินกว่าโครงการเคยคาดคิดไว้ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจอะไรเสียงโทรศัพท์เก่าดังขึ้นอีกครั้ง อย่าไปที่แม่เสรียงพวกมันรออยู่แล้วเสียงของดอกเตอร์ธีระกล่าวอย่างเร่งรีบมีเพียงที่เดียวที่ปลอดภัย ห้องควบคุมต้นฉบับใต้เขื่อนศรีนินมันยังเปิดอยู่ฉันทิ้งรหัสไว้ใต้พระบูชาที่วัดบนเขาโบราณอย่าพาเด็กไปที่ไหนทั้งนั้นจนกว่าจะถึงที่นั่นเข้าใจไหม สายตัดอีกครั้ง สมชายเปลี่ยนแผนทันทีเขาเก็บของทั้งหมดพาเด็กใส่หลังที่ออกแบบให้ป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าห่อด้วยผ้ากลมกลืนเขาขับรถออกจากหมู่บ้านในคืนที่เงียบที่สุดแต่ระหว่างทางขณะผ่านโค้งกลางป่าเสียงจากกล่องที่เก็บเด็กไว้กลับเปล่งออกมาเบาๆอย่ากลัวฉันจำได้ว่าคุณไม่เคยทำร้ายฉัน สมชายเหยียบเบรกจนรถเกือบเสียหลักเด็กคนนั้นพูดได้แล้วในอายุไม่ถึงสองวัน เขาไม่รู้ว่าเด็กใช้พลังอะไรพูดออกมาแต่เสียงนั้น ไม่ใช่เสียงของเด็กมันคือเสียงของชายวัยรุ่นเป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิง เมื่อถึงจุดพักริมเขาในคืนแรกสมชายก็พาเด็กลงมานั่งด้วยกันใต้ต้นไม้ นายรู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นสมชายถาม เด็กคนนั้นพยักหน้าเบาๆเขาไม่ตายหมดคนที่อยู่เบื้องหลังยังมีและพวกเขาต้องการพลังของฉัน แล้วนายต้องการอะไร สมชายถามเสียงสั่น ฉันต้องการรู้ ว่าฉันคืออะไรและทำไมถึงต้องถูกสร้างมาอีกครั้ง ในดวงตาคู่นั้นไม่มีความโกรธไม่มีความกลัว มีเพียงคำถามที่ลึกและว่างเปล่าในเวลาเดียวกันเบื้องหลังขององค์กรลับชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้องมืดเขามองหน้าจอที่แสดงภาพการเคลื่อนไหวของสมชายและเด็กคนนั้นจากดาวเทียม เขาหัวเราะเบาๆในที่สุดเราก็ได้ บี ศูนย์ หนึ่ง กลับมาคราวนี้เขาจะไม่หนีไปไหนอีก และภารกิจตามล่าครั้งใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นแต่ครั้งนี้สมชายไม่ได้เผชิญเพียงองค์กรเดิมที่เขาเคยหนีมา เขากำลังจะเผชิญกับสิ่งที่เขาเคยสร้างขึ้นด้วยมือของตนเอง พร้อมให้เขียนตอนต่อไปไหมครับ กลางคืนในป่าลึกกลิ่นของดินชื้นและเสียงจักจั่นปะปนกับลมหายใจหนักของสมชายที่นั่งเฝ้าเด็กเงียบๆเด็กชายเคชา บี ศูนย์ หนึ่ง หรือที่เขาเริ่มเรียกว่านอทียังคงนั่งนิ่งสงบ และเหมือนกำลังฟังเสียงบางอย่างที่มนุษย์ทั่วไปไม่ได้ยิน เราจะไปที่เขื่อนสีนินกันพรุ่งนี้สมชายกระซิบขณะเตรียมเปลสำหรับนอนที่นั่นอาจมีคำตอบทั้งหมด แต่ก่อนที่แสงอรุณจะสาดแสงลงมาสมชายรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เสียงฝีเท้าหนักย่ำบนดินมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน เขารีบคว้าปืนเก่าใต้เบาะรถและพาเด็กหลบเข้าในโพรงใต้โขดหินแต่แล้ว เขาก็ได้ยินเสียงที่เย็นยะเยือกยิ่งกว่าลมหนาว คืนเขามาแล้วคุณจะไม่เจ็บตัว ชายสวมหน้ากากสีดำสามคนเดินเข้ามาช้าๆพวกเขาไม่ได้มองหาอะไร แต่เดินตรงเข้ามายังจุดที่เด็กซ่อนอยู่ สมชายยกปืนขึ้นพวกแกเป็นใครกันแน่ หนึ่งในนั้นหยุดเดินก่อนเอื้อมมือไปปลดหน้ากากของตนออก ใบหน้าที่ปรากฏทำให้หัวใจสมชายแทบหยุดเต้น ด็อกเตอร์ธีระ แต่ใบหน้าไม่เหมือนเดิมเสียทีเดียวดวงตาของเขาดูว่างเปล่าเหมือนถูกควบคุมและเมื่อเขาพูดออกมาเสียงก็แหบแห้งเหมือนเครื่องจักร โครงการบีไม่เคยถูกยุบคุณแค่ถูกหลอกให้คิดเช่นนั้น ทันใดนั้นเด็กชายนอทีเดินออกมาจากที่ซ่อน เขาไม่ได้กลัวเขาจ้องมองชายตรงหน้าแล้วพูดเสียงเรียบ คุณไม่ใช่เขาด็อกเตอร์ธีระตายไปแล้วเมื่อเก้าปีที่แล้วในห้องควบคุมต้นแบบศูนย์สอง ชายสวมหน้ากากชะงักเหมือนระบบบางอย่างภายในสมองรวนชั่วขณะ แล้วเขาก็หัวเราะ หัวเราะเสียงต่ำในลำคอก่อนจะพูดว่า ดีมาก ความทรงจำรุ่นที่สองของนายสมบูรณ์ยิ่งกว่าที่เราคิด สมชายเบิกตากว้างนายหมายความว่าในรุ่นที่สอง เค เอช อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง คือร่างที่มีความจำของ บี ศูนย์ หนึ่ง รุ่นดั้งเดิมผสานกับโครงสร้างทางพันธุกรรมใหม่ ที่สามารถข้ามข้อจำกัดของมนุษย์ และเขายังมีบางอย่างที่รุ่นก่อนหน้าไม่มี ทันใดนั้นเด็กชายยกมือขึ้นเสียงของป่าเงียบลงจนผิดปกติ จากปลายนิ้วของเขาคลื่นบางอย่างถูกปล่อยออกมามันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ใบไม้รอบตัวกลับสั่นไหวอย่างรุนแรง ชายสวมหน้ากากทั้งสามทรุดลงกับพื้นทันทีมือกุมหัวเหมือนโดนแรงกดมหาศาล ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ผมรู้ว่าผมไม่อยากเป็นของใครอีกแล้วเด็กชายพูดช้าๆในวินาทีนั้นสมชายเห็นชัดเจนว่าเด็กชายคนนี้ไม่ใช่แค่เด็กแต่เป็นสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะควบคุมได้ เขาไม่รู้ว่าเป็นพลังทางจิตหรือเทคโนโลยีระดับสูงแต่มันเป็นสิ่งที่สามารถหยุดคนได้โดยไม่แตะต้องแม้แต่นิ้วเดียว หลังจากชายสวมหน้ากากสลบลงเด็กชายเดินมาหาสมชายแล้วพูดว่า ผมจำได้หมดแล้วพวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ผมพวกเขาต้องการเครือข่าย สมชายงุนงงเครือข่ายอะไร เด็กชายหันไปมองฟ้าคืนที่ไร้แสงดาวก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ โครงการ บี ไม่ใช่แค่การสร้างมนุษย์เทียม มันคือการสร้างสิ่งมีชีวิตที่สามารถสื่อสารกันได้โดยไม่ใช้ภาษา พวกเขาสร้างเครือข่ายของสมอง และผมคือคนเดียวที่สามารถปลดล็อกมันได้ ความจริงนี้ทำให้สมชายรู้ว่าเรื่องที่เขาคิดว่าจบไปนานแล้ว มันเพิ่งเริ่มต้น พวกเขาไม่ได้ตามล่าเด็กเพราะความแปลกประหลาด แต่เพราะเด็กคนนี้คือกุญแจที่จะทำให้โครงการกลับมาอีกครั้ง ด้วยพลังที่รุนแรงกว่าเดิม และตอนนี้พวกเขาอาจมี บี ศูนย์ สอง บี ศูนย์ สาม หรือรุ่นที่มากกว่านั้นแล้วในที่อื่น เราต้องไปที่เขื่อนศรีนิน เด็กชายพูดขึ้นเบาๆ มันคือจุดควบคุมสุดท้าย ถ้าเราปิดมันได้โครงการจะไม่สามารถกลับมาอีก แต่ในสายลับอีกด้านหนึ่งกล้องวงจรปิดแอบซ่อนไว้บนต้นไม้แสดงภาพทุกอย่าง ชายลึกลับอีกคนหนึ่งกำลังเฝ้าดูอยู่จากห้องบัญชาการลับใต้กรุงเทพ เขายิ้มอย่างพึงพอใจ ในที่สุดความทรงจำทั้งหมดก็กลับมา และที่เบื้องหลังเขามีเด็กอีกคนหนึ่ง ดวงตาสีทอง ไม่มีคำพูดไม่มีความรู้สึกอีกหนึ่งรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะถูกปลุกขึ้นมา พร้อมให้เขียนตอนต่อไปไหมครับ แสงอาทิตย์อ่อนๆยามเช้าสาดลงมายังเส้นทางลูกรังที่ทอดยาว ไปยังเขื่อนศรีนินสมชายขับรถด้วยความเงียบเด็กชายนาทีนั่งเบาะหลังสายตาเหม่อลอยออกไปนอกหน้าต่างเหมือนจิตใจล่องลอยไปยังที่ห่างไกลจากโลกนี้ แต่สมชายรู้ดีความเงียบแบบนี้คือสัญญาณว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อถึงจุดตรวจใกล้ทางเข้าเขื่อนทุกอย่างดูปกติรปภทักทายยังเป็นมิตรแต่เมื่อสมชายยื่นบัตร ให้หนึ่งในเจ้าหน้าที่มองดูมันช้าๆแล้วชำเลืองตามองเด็กชายด้านหลัง เพียงแวบเดียวเท่านั้นก่อนที่เขาจะกดปุ่มลับใต้โต๊ะ จากนั้นประตูอัตโนมัติเปิดขึ้นพร้อมเสียงบีบเบาๆ สมชายขับรถผ่านเข้าไปโดยไม่รู้ว่าตอนนี้เขาได้ตกอยู่ในการเฝ้าระวังของหน่วยลับระดับสูงแล้ว ภายในเขื่อนศรีนินห้องควบคุมเก่าถูกแปลงเปลี่ยนเป็นห้องทอดลับ มีเครื่องมือที่แม้แต่ในห้องแลบรัฐชั้นสูงยังไม่เคยพบเห็น เมื่อรถจอดสนิทเด็กชายหันมาหาสมชายช้าๆ ผมจำที่นี่ได้ ตรงนี้คือที่เขาปลุกผมครั้งแรก สมชายเงียบไปไม่มีคำพูดใดจะปลอบใจเด็กที่โตมาโดยไม่เคยมีชีวิตจริง ทั้งสองเดินลัดเลาะไปตามทางเดินใต้เขื่อนจนมาถึงประตูเหล็กเก่าบานหนึ่ง ที่มีตราสัญลักษณ์ซีดจาง B Project Division สมชายเสียบกุญแจพิเศษที่ได้มาจากอดีตเพื่อนร่วมงานเมื่อหลายปีก่อน ถ้าเราปิดระบบตรงนี้ได้ทุกอย่างจะจบ เขาพูดมั่นใจ แต่เมื่อประตูเปิดออกสิ่งที่พวกเขาเห็นเปลี่ยนทุกอย่าง ภายในห้องขนาดใหญ่เด็กจำนวน สิบสอง คนถูกบรรจุอยู่ในแท้งของเหลวใสทุกคนมีใบหน้าคล้ายนอทีอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นเด็กในแท้งหมายเลขศูนย์หนึ่งคือนาที เอง สมชายหันมามองเด็กชายข้างตัวอย่างไม่เชื่อสายตา ถ้าเธออยู่ตรงนี้แล้วเธอคือใคร เด็กชายหลับตาก่อนพูดด้วยเสียงที่ต่างจากปกติ ผมคือหน่วยเงาจำลองจิตจากต้นแบบเพื่อทดลองความเสถียรของเครือข่าย ที่คุณพาผมออกมาเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบครั้งสุดท้าย สมชายถอยหลังช้าๆใจเต้นรัวราวกับกำลังฝันร้าย ไม่จริงนายโกหกใช่ไหม แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อเสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นจากอีกฝั่งของห้อง ชายในชุดสูทสีเทาเดินออกมาจากเงามืด คุณสมชายยินดีต้อนรับกลับบ้านใบหน้าเขาคือพันตำรวจเอกวิเชียรอดีตผู้ดูแลโครงการบีและคนที่สมชายเชื่อว่าถูกฆ่าไปนานแล้ว คุณคิดว่าคุณเป็นคนที่ช่วยเด็กคนนี้ใช่ไหม เปล่าเลยคุณเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในกระดานที่เราออกแบบไว้แล้วต่างหาก สมชายสั่นไปทั้งตัวไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่าตัวเองอาจจะเป็นคนที่ช่วยเปิดประตูนรกให้โครงการนี้กลับมา นายต้องการอะไรจากเด็กพวกนี้สมชายตะโกน วิเชียรยิ้มบางๆก่อนเดินไปแตะแท้งหมายเลขศูนย์หนึ่ง พวกเขาไม่ใช่เด็กพวกเขาคือโค้ดหน่วยประมวลผลความรู้สึกมนุษย์ในระดับที่ เอ ไอ ไม่สามารถเข้าถึงได้ และตอนนี้เรามีต้นแบบที่สมบูรณ์อยู่ตรงหน้าเราแล้ว เขาหมายถึงใคร ก่อนที่สมชายจะได้ถามเด็กชายนอทีที่อยู่ข้างเขาก็ทรุดลงกับพื้นมือกุมหัวน้ำตาไหลออกมาอย่างไร้เสียง ผมรู้แล้วผมไม่ใช่ผม เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท สะท้อนโค้ดบางอย่างวิ่งผ่านม่านตา ผมถูกสร้างมาเพื่อเปิดระบบทั้งหมดไม่ใช่เพื่อปิดมัน สมชายรีบเข้าประคองร่างเล็กไว้ในอ้อมแขนไม่นายไม่ใช่แค่โปรแกรม นายมีความรู้สึกนายคือชีวิตจริงๆแต่วิเชียรกดปุ่มที่แท่นควบคุมหน้าจอสว่างวาบแสดงรหัสว่า ตอนนั้นเอง ระบบของเขื่อนสีนินก็เริ่มสั่นสะเทือนไฟกระพริบเตือนภัยดังทั่วทั้งฐาน เสียงของระบบประกาศก้องในห้อง เด็กอีกสิบสองคนในแท้งเริ่มขยับนิ้วดวงตาค่อยๆเปิดออกทีละคน เครือข่ายกำลังจะตื่นขึ้น สมชายมองไปรอบห้องอย่างสิ้นหวัง เขาไม่ได้เป็นฮีโร่ที่ช่วยหยุดแผนร้าย เขาคือคนที่ปลดล็อกประตูให้มันเกิดขึ้นจริง และตอนนี้เขามีเวลาเพียงสามนาที เพื่อเปลี่ยนทุกอย่างกลับคืน พร้อมเขียนฉากต่อไปไหมครับ เสียงสัญญาณเตือนภัยดังกึกก้องทั่วทั้งฐานลับราวกับนรกกำลังจะเปิดออกสมชายคว้าร่างของนาทีมากอดไว้แน่นดวงตาของเด็กชายยังคงเรืองแสงดำสนิทราวกับกำลังเชื่อมต่อกับเครือข่ายขนาดยักษ์ย้ายที่มนุษย์ไม่มีวันเข้าใจได้ เรามีเวลาไม่มากเสียงของสมชายแหบพร่า เขาหันไปมองแท่นควบคุมดวงตาวิเชียรยังคงนิ่งราวกับวางหมากมานานและตอนนี้กำลังจะปิดเกม มันสายไปแล้วสมชายวิเชียรเอ่ยเสียงเรียบเด็กคนนั้นไม่ใช่ของคุณอีกต่อไปเขาคือหัวใจของระบบใหม่ ระบบที่ควบคุมทุกเมืองทุกข้อมูลทุกชีวิต ก่อนที่สมชายจะพูดอะไรต่อเสียงเครื่องจักรคำรามตามทางเดินด้านหลัง หุ่นยนต์ลาดตระเวนขนาดใหญ่เคยถูกใช้ในปฏิบัติการสงครามจิตวิทยากำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็ว ฉันขอโทษนะนาทีสมชายพูดเบาๆก่อนกดสลักระเบิด อี เอ็ม พี ลูกเล็กที่ซ่อนไว้ใต้เสื้อ วิเชียรเบิกตากว้างอย่า ตุมมม แสงสีฟ้ากระพริบว่าไปทั่วห้องระบบทุกอย่างหยุดนิ่งในเสี้ยววินาที ไฟกระพริบดับลงหุ่นยนต์พังทลายเสียงเตือนภัยเงียบสนิท ร่างของนาทีทรุดลงไฟในดวงตาค่อยๆหายไปกลับมาเป็นเด็กชายธรรมดาอีกครั้ง พวกเขาหยุดแล้วหรือเปล่าเขาถามเสียงเบา สมชายส่ายหน้าไม่หรอกแค่ชั่วคราว เขารีบเดินไปยังแท่นควบคุมหลักพยายามรีเซ็ตระบบ แต่มือของเขาสั่นเกินไป วิเชียรแม้จะถูกแรง อี เอ็ม พี กระแทกแต่ยังพอมีสติเขาหัวเราะเบาๆแกคิดว่า อี เอ็ม พี ลูกเดียวจะหยุดโครงการนี้ได้งั้นเหรอโครงสร้างนี้ซ่อนอยู่ใต้ฐานข้อมูลอีกชั้นหนึ่ง และนายเพิ่งเปิดทางเข้าสำหรับฉันไปเรียบร้อยแล้ว ขณะนั้นเองเสียงประหลาดดังมาจากห้องด้านหลัง